กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคย คลิปนี้เรากลับมาดูเกมมือถือญี่ปุ่นกันบ้างครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเกมอะไรใหม่ๆสักเท่าไหร่นะฮะมีก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ แต่ไม่ใช่เกมนี้ครับ Innocent Bane นะฮะก็ใครที่ติดตามเราเนี่ยน่าจะพอคุ้นหู คุ้นเคยนะครับกับเกมนี้อยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่าเป็นเกมที่ ติดอันดับด้วยนะครับ เกมที่กำลังจะมานะฮะก็ติดอยู่หลายอาทิตย์เลยนะครับ ก็ ตัวเกมจะเป็นแนวแบบเรียกว่า RPG ก็ได้นะครับ การต่อสู้จะแนว slingshot นะฮะก็คือลากแล้วปล่อย เพื่อให้ศัตรูเนี่ยเด้งไปชนฝั่งตรงข้ามนะครับ เพื่อสร้าง damage นั่นเอง ไม่พูดมากทำเพลงเข้าสู่เกมกันเลยนะครับ จะเจอหน้าตาแบบนี้ก่อนเป็นเรื่องของการตกลง ข้อตกลงการเล่นเกมทั้งหลายแหล่นะครับ กดตกลงมาเลยนะครับ เนี่ยเป็นไงครับ ภาพสไตล์อนิเมะนะฮะอยู่ที่ชิบูย่าด้วยนะฮะไอตึก 109 เนี่ยเห็นไหมทำไมมันเป็น 901 ช่างมันตึกอะไรก็ช่างมันแต่รู้ว่าดูปุ๊บก็เป็นญี่ปุ่นนะครับก็ ก่อนเข้าไปเล่นเกมเนี่ยจะมี 2 เมนูคือล็อกอินผ่านทาง Google Plus นะครับ ส่วนอันนี้ครับสำหรับคนที่ย้าย ID ก็ใส่ได้ที่นี่นะครับ วิธีการใส่ ID ก็เนี่ยแหละ สามารถ sync กับ Google Play ได้นะครับ ผมเพิ่งรู้ เพราะหลาย ๆ เกมเนี่ยมันไม่ให้ sync กับทาง Google Play นะครับ แต่คือเกมนี้เนี่ย sync กับทาง Google Play Account ได้ และถ้าเป็น iTunes ล่ะ ยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่เอาเป็นว่า สะดวกครับเกมนี้นะฮะก็คือสามารถ backup ข้อมูลผ่านทาง Google Plus ได้เลยนะฮะก็แค่กดตกลงก็น่าจะเรียบร้อยแล้วเนาะ ส่วนวิธีสร้าง ID ล่ะทำยังไงก็ต้องไปสร้างกันในเกมนะครับเริ่มเลย
イノセントベイン。
มาถึงก็จะมีการให้ใส่ชื่อนะครับ ห้ามเกิน 8 ตัวอักษรนะครับ แล้วก็ยังมี การถามอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับว่าจะย้าย ID ไหมนะแต่เราก็ยืนยันที่เราจะเล่นใหม่นะครับกดตกลงไป ก็รอดาวน์โหลดครับ 33 ไฟล์ ขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นคนโหลดเยอะไหมนะครับ ตอนที่เกมมาใหม่ๆนี่โอ้โหกว่าจะโหลดเสร็จใช้เวลานานมาก เอาเป็นว่ารอสักครู่ครับ เอาละครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จก็มีเนื้อเรื่องเลยนะฮะ มีตะลุงมาบ่นบ่นบ่นเกี่ยวกับเนื้อหาของเกมนี้นะครับ ไม่สนใจครับเราข้ามเลย <laughs> เพราะว่าเราต้องการรีวิวระบบการเล่นเป็นหลักนะครับ ซึ่งก็ตามสไตล์ของเราอยู่แล้วเนาะ เอาล่ะ คาเรนนะฮะเป็นผู้ที่สอนรายละเอียดของการเล่นเกมนี้ ซึ่งผมบอกเลยว่าดีมาก สอนยันเล่นเป็นเลย ผมแทบไม่ต้องอะไรต่ออีกกับเกมนี้เลยอ่ะคือเขาสอนหมดเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องไปนั่งเก็บเวลอะไรทั้งสิ้นนะครับ สังเกตนะครับ ภาพสวยมากนะครับ เป็น 2D ก็จริงนะฮะ แต่สวยงามจริงๆฮะ แล้วก็มีระบบธาตุนะครับ เกมนี้
参ります。
ก็5ธาตุพื้นฐานเลย แดงชนะเขียว เขียวชนะฟ้า ฟ้าชนะแดง แล้วก็มืดกับสว่างเนี่ยชนะกันเองนะครับ วิธีการเล่นครับเดี๋ยวให้ท่านคาเรนนะฮะเป็นคนสอนนะครับ ก็ฝั่งเรามี 4 คนนะฮะตรงนี้นะครับ คนนี้เป็นคนแรกที่เราจะได้เดินนะฮะ อันนี้ก็ แนว slingshot ครับ ก็คือลากแล้วปล่อยนะครับ ใครนึกภาพไม่ออก Angry Bird นะครับ เป็นเกมแรก <laughs> ที่ทำแนว slingshot นะฮะ ปล่อย ปุ้ง ก็ไม่ได้ต่างจากเกมแนวเดียวกันเท่าไหร่นะฮะคือปล่อยไปก็โดนศัตรูก็จะเกิดการโจมตีนะฮะโดนพวกเดียวกันก็จะเกิดการสนับสนุนกันขึ้นแต่จะมีรายละเอียด ที่เล่นเนี่ยแตกต่างกับเกมอื่นเล็กน้อยนะครับ มาดู unit ครับมันจะมีทั้งหมด3สายด้วยกันนะครับเอ้ยจริงๆมีมากกว่านี้นะเท่าที่ผมเห็นรู้สึกจะมีเยอะกว่านี้นะแต่นี้รู้สึกจะเป็นพื้นฐานครับ ก็ถ้าเป็นสายสีแดงนะฮะก็นี่เลย โจมตีชิ่งใช่ไหมถ้าเป็นสีเขียวก็ทะลุ นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายนี่เป็นอะไรเนี่ยอันนี้ก็ทะลุเหมือนกันเลยเนี่ยก็ไม่รู้ว่า2อันนี้แตกต่างกันยังไง อันนี้นะอ๋ออันนี้คือพาศัตรูไปด้วยใช่ไหมพาศัตรูไปด้วยนะแต่นี่คือทะลุนะครับก็ลองเล่นดูนะถ้าดูภาพไม่ออกไม่เข้าใจ ก็ลองเล่นดูแล้วกันนะครับตัวต่อไปของเราเป็นธาตุอะไรวะ สีดำนะครับแล้วก็ คือผมจะบอกว่าไงเดีย เป็นสีดำแล้วก็ดูสัญลักษณ์ด้วยนะฮะ อันนี้โอ้โห อย่างรุนแรงครับ ต่อมาเป็นทหารนะครับอันนี้เรื่องธาตุเราบอกไปเรียบร้อยแล้ว ทหารอันนี้ลองดู อ๋อแล้วก็กดได้อีกทีหนึ่งชุบ คือแค่บางสายเท่านั้นนะครับที่ทำแบบนี้ได้ก็คือชนศัตรู หรือว่าไปอยู่ใกล้ๆศัตรูแล้วกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ใช้ skill รอบตัวนะครับ wave แรกเรียบร้อยครับมาดู wave ที่2กันบ้าง
それでは参ります。
เกจเต็มแล้วก็คือใช้ skill ได้นั่นเองนะครับถ้าเกจเต็มก็กด ก็จะมีอาณาเขตบอกครับว่า จะใช้ skill อาณาเขตเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งต้องยิงไปก่อนรอบนึงนะฮะแล้วค่อยกดนะครับ กดตามจังหวะที่เราคิดว่าเฮ้ยตัวละครเราจะใช้ ulti โดนแน่นอนโชะค่อยกดอีกทีนะครับ ปึ้ง อย่างรุนแรงนะครับ เนี่ยแหละครับเป็น skill ultimate นะครับ
許せませんよ。
ตีธรรมดาพอละ
私の番です。
นี่ตัวนี้กดได้นะครับชนแล้วกดได้อีกครั้งหนึ่ง อ้าวตัวนั้นยังไม่ตายเหรอ นี่เรียบร้อยครับ
行く時間だ。
ผมกดรัวๆๆหมดอะเพื่อให้การโจมตี combo กัน โหบอสแล้วครับอัดบอสก่อนเลยแล้วกัน turn ใครวะ turn พี่ทหารนะครับมี item ให้เก็บด้วยนะครับตามการเล่นอ่ะจะมี item หลายแบบให้เก็บนะครับ โอ้ยอย่างนี้พี่ทหารก็นี่เลยแล้วกันเลนเดียวกันไปเลย เรียบร้อยครับปล่อยไฟ ปุ้ง โอ้โหนึกว่าไม่โดนแล้วครับเพราะว่าพี่ทหารอยู่ตรงกลาง เรียบร้อยครับ
都市部の保護任務
นินมุนขั้นโยแปลว่าภารกิจสำเร็จแล้วนะครับ
完了しました。
นินมุนขั้นโย
褒美として休暇をいただきました。
เรียบร้อยครับนี่คือผู้ที่สร้าง damage สูงที่สุดนะฮะ ก็มีการประเมินด้วยนะครับแล้วก็ได้รับโบนัสมานะครับไอ้นี่เอาไว้ขายจะได้ตังค์เยอะ ก็เนี่ยแหละครับการเล่นของเกมนี้ก็ไม่ได้ยากเลยใช่ไหมล่ะ ต่อมานะฮะเขาให้ไปเปิดกาชาปอง ไปเลยนะครับก็จะมี2แพ็กเกจด้วยกันคือซิงเกิลนะครับเปิดทีละใบหรือเปิด10แถม1ใช้5คริสตัลนะครับเงิน cash ในการเปิด รอลุ้นกันเลยครับนี่ต้องดึงคันโยกเลยนะใช่ป่ะใช่นะฮะ โอ้โห นี่เรียกลิฟต์ใครมาวะเนี่ย ถึงแล้วครับ ใครเอ่ย รู้สึกจะได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ต่อมาเรื่องของเมนู unit นะครับซึ่งโอนี้แทบจะเหมือนกับเกมอื่นๆเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปไล่ทีละเมนูเลยตามที่เกมสอนนะครับอันแรกนี่เป็นการจัดทีมนะครับก็ไม่ได้ซับซ้อนเลย ก็เลือกตัวละคร เลือกกันดื้อๆเลยนะครับแล้วก็จะมีบอกเปรียบเทียบนะครับว่าจะดีขึ้นแย่ลงอะไรยังไง แล้วก็กดตกลงแค่นั้นเองครับก็เนี่ยเสร็จแล้วนะการย้าย การปรับทีมนะครับต่อมาที่เขาสอนต่อจะเป็นการอัปเกรดนะครับแนวเกม RPG พิมพ์นิยมมามีหมดนะฮะ ก็เลือกตัวละครนะครับที่ต้องการอัปเกรดนะครับแล้วก็เกมนี้นะฮะหนังสือจะเป็นตัวที่ให้ EXP เยอะนะครับอันนี้ให้จำประเภทของ ตัวละครไว้ก็แล้วกันนะครับนอกจากตัวละครธรรมดาจะมีพวกหนังสือพวกไอ้ผลึกพวกนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูกันเป็นทีละ step จับกินเลยนะฮะเลเวล30ขึ้นเลยนะครับทันทีเลเวลตันเลย นี่คือตัวละครหลักของเราเนาะ เรียบร้อยครับเวลตันนะเวลตันแล้วก็ไปทำอะไรต่อนะฮะ ต่อมาก็ยังคงเป็นการอัปเกรดอยู่นะครับแต่อันนี้รู้สึกจะเป็นการอัปเกรด skill นะฮะกดเข้าไปดูก่อน ก็การอัปเกรดนะครับก็เหมือนปลด limiter มากกว่านะครับเพราะจากเลเวล30มันเด้งไปสูงสุด45นะครับแล้วก็สามารถปลด limiter ได้1ครั้งนะครับเมื่อกี้มองไม่เห็นมันใช้อะไรนะมองไม่ทันนะฮะ มันใช้ของไอ้พวกจำพวกนี้แหละที่มันบอกเนี่ย นี่เป็นดาวนะฮะใช้พวกดาวในการปลด limiter นะครับซึ่งต้องเป็นดาวธาตุเดียวกับตัวละครด้วย เรียบร้อยครับปลด limiter ครับกลายเป็นเลเวลตัน45นะครับจากเดิม30เนาะแล้วจะเห็นว่าตัวละครมีขึ้นสัญลักษณ์บวก1อยู่ด้วยนะ มันให้อัปเกรดอีกแล้ว เนี่ยเห็นได้มีบวก1อยู่ด้วยนะ อันนี้ก็อัปเกรดอีกนะครับใช้หนังสือเหมือนเดิม เลเวลตันเหมือนเดิม เนี่ยครับขอข้ามเลยนะนี่กลายเป็นเวล45แล้ว เลเวลตันอีกครั้งนะครับคราวนี้ไม่ใช่ปลด limiter แล้วครับคราวนี้เป็นการวิวัฒนาการนั่นเอง ก็ใช้ตัวละครที่เลเวลตันนะครับหาของให้ครบครับของของเกมนี้คือจะเป็นพวกจี้ จะเรียกว่าจี้หรือก็ไม่รู้เนี่ยมันเป็นแนวเนี้ย นะมันจะเป็นลักษณะแนวนี้ นะครับเรียกว่าอะไรดีล่ะผลึกเหรอ เรียกว่าผลึกกันละกัน เนี่ยครับเป็นเรื่องของการวิวัฒนาการนะครับอย่าลืมเลเวลตันแล้วก็หาผลึกให้ครบ เป็นไงครับหล่อขึ้นไหมนี่ ทุกคนนะครับมาเล่นเกมนี้จบช่วง prologue เนี่ยจะได้ตัวเนี้ย SR ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะแน่นอนนะฮะ เพราะมันบังคับผ่านระบบของเกมจะสอนเราทุกอย่างนะครับ ต่อมาไปลุย quest ต่อนะครับซึ่งเกมนี้มีแบบ multiplayer ด้วยนะครับแล้วก็มีแบบเล่นกับเพื่อนด้วยนะครับส่วนอันนี้ที่เราเล่นฮิโตรินะฮะฮิโตริก็คือคนเดียวนั่นเองโซโล่นั่นเองนะครับ เท่านั้นไม่พอครับยังมีให้เลือกอีกว่าจะเล่นประเภทไหน normal ก็คือตามในเรื่องนะฮะ special ก็คือพวกอีเวนต์ไอประจำวงประจำวันมาตามช่วงเวลาทั้งหลายแหล่นะครับและอันสุดท้ายเป็น sub story คือเล่นตามในเรื่องไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็เปิดขึ้นมามั้ง ต้องมั้งด้วยครับเพราะว่ายังเล่นแล้วมันยังไม่เปิดไงเดี๋ยวเราค่อยมาดู การลุย dungeon เกมนี้ก็ไม่ได้แตกต่างจากเกมอื่นนะครับก็มี เลือกแผนที่นะครับแล้วก็ เลือกเพื่อนนะครับแล้วก็มาบู ก็มีระหว่างโหลดก็มีตัวละคร rank SSR ให้ดูด้วย เริ่มแล้วครับ
あら、ほら。
กด skip นะครับไม่ดูครับ มา ไป
許せませんわ。
พุ่งอัดอีกที ชนนิดเดียวแล้วก็อัดต่อ ทะลุใช่ไหม อีกที แรงเหมือนกัน ชอบมากครับตัวนี้อ้าวไม่ตายเหรอนึกว่าตาย แล้วก็เลือดถ้าเกิดเราโดนโจมตีนะครับเลือดจะรวมกันทั้งทีมเพราะนั้นไม่ต้องกังวลว่าใครจะตายไปก่อนหนึ่งคนไม่มีฮะ ถ้าตายตายหมดนะครับแล้วก็มีนมให้กินด้วยนะฮะเมื่อกี้เก็บนมมา
それでは参りましょう。
หัวเรียบร้อยโอ้โหอัดกันเป็นหมื่นนะหลักหมื่นนะฮะ เพราะเพื่อนเรามันเก่งแล้วไง เลือดเด้งแล้วนะครับก็คือผ่านรอบก็เลือดเด้งขึ้นมาหน่อยนึง
参ります。
อ๋อนี่แล้วกัน
仕方ありません。
ระเบิดไม่โดนนะน่าเสียดาย
参ります。
คราวนี้ฟันโดนต้องเลือกเอาทีละตัวสองตัว เฮ้ยลืมเก็บนมเลยอุ้ยโดนมันระเบิดไม่เป็นไรครับอันนี้เป็นตัวเพื่อเราเทพอยู่แล้ว เอานมก่อน เรียบร้อยครับ อ๋อตัวนี้กดไม่ได้เมื่อกี้จะรอกดไม่ได้ครับ ไอ้นี่มัน อ๋อเป็นสายระเบิดนี่
参ります。
นี่แหละระเบิดบ้างนะฮะ <laughs> ก็ดูสายเอาได้เนี่ยสายระเบิดใช่ไหมนี่สายตีทะลุใช่ไหมอันนี้ก็
参ります。
ตีทำให้ศัตรูเด้งนะครับแล้วไอ้เพื่อนของเราเป็นสายฮิว คือมันมีหลายสายไงแต่ละสายก็มีคนละธาตุนะครับ ก็คือไม่ได้หมายความว่าสายระเบิดจะเป็นธาตุแสงอย่างเดียวก็อาจจะเป็นธาตุอื่นด้วยนะครับเพราะนั้นทำให้เรื่องของธาตุกับมิติของการเล่นเนี่ยค่อนข้างเยอะ คือเราอาจจะผมถ้าเป็นเกมประเภทเนี้ยผมชอบจัดไม่สายทีมสว่างก็มืดไปเลยนะครับเพราะว่ามันไม่แพ้ใครไงมันแค่แพ้กันเอง นี่แล้วกัน ไม่เอาดีกว่าเด้งนมหน่อยแล้วก็ฟันไปอีกทีครับ
行く時間だ。
อย่างรุนแรงเอาลืมกดใช้ ultimate ใช้หน่อย รู้สึกตัวนี้จะฮิวนะฮะ อ้าวลืมกดครับ ulti เลยไม่เกิดผลเลยแม่ ต่อไปใครอ่ะอ๋อเพื่อเรา อ๋อมีฮิวนะฮะคือหยุดได้นะครับเพื่อเรานะหยุดได้เหมือนกันจะหยุดแล้วเป็นการฮิว ในบริเวณรอบๆ
許せませんわ。いや、私の番です。
ระเบิดไปอีกทีเอ้ย เอา ultimate ตัวนี้ได้ละ กดเลยultimate เป็นแนวไขว้ครับ เดี๋ยวเยื้องๆนิดนึงกันชนมันทีนึงก่อน เอ้ยลืมกดไม่ทันโอ้เซ็งเลย
ほな、出発進
ไม่ใช่ลืมกดนะกดไม่ทันเสียดายครับเกรดหายไปเลย
行。
นี่ระเบิดอีกรอบนึง
いざ勝負や。それでは参りましょう。
ฮิวด้วย จริงๆมันไม่ต้องฮิวเพื่อนก็ได้ไงเพราะว่าเลือดมันรวมกันทุกคนเนี่ย เดี๋ยว ระเบิด
仕方ありません。
แหมไม่โดนนะครับเด้งออกมาก่อน ชิปแล้วนะตอนนี้บอสเก่งแล้วครับ อุ้ยตายเลยเหรออ๋อไม่ใช่มันใช้ skill รุนแรงครับ
許さん。
ใช้ skill ไม่ได้นะ ระเบิดไปอีกทีเรียบร้อย ชิวชิวสิวสิว
息の根は止まったか。知ったことじゃないな。
stage clear นะฮะ ก็จะเห็นว่ารูปแบบการเล่นก็ ไม่ได้พิสดารนะครับMVP เลยนะฮะ แล้วก็มีการสรุปนะครับก็จบช้าไปหน่อยครับก็ได้ rank A แล้วก็ได้ของที่ ไอ้เมื่อกี้เป็นของเพิ่ม status นะครับอันนี้เขาถามว่าจะ add เพื่อนไหมถ้าเกิดว่าเพื่อนคนที่เราเลือกมา ตอนต้นเกมนะครับก็จะ add ก็ add ไม่ add ก็ได้ โอเคก็น่าจะหมดแล้วมั้งเอาหมดแล้วนะครับต่อมาก็เป็นข่าวสารของเกมและ login ประจำวันต่อเลย โอเคนะครับก็จบช่วงของการสอนของเกมแล้วเดี๋ยวเรามาไล่ดูเมนูกันดีกว่านะครับด้านบนกดได้ไหมกดไม่ได้นะฮะตรงนี้ก็เลื่อนดู สมาชิกในทีมได้นะครับนี่ก็คือ quest เนาะ ก็มีโซโล่ใช่ไหมแล้วก็มี ดู quest ตามปกตินะครับมี special ก็ได้ของที่ใช้ในการปลด limiter แล้วก็ได้ของที่ใช้ในการ อันนี้อะไรนะวิวัฒนาการนะครับ ก็มาแล้วแต่วันนะครับแล้วก็มี sub story นะฮะเป็น sub story ของใครก็ไม่รู้ครับน่าจะมาตามเวลาอ้าวยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยนะครับ stage clear เฉยเลย แล้วได้อะไรโอ้ได้เพชรนะครับดีเลยนะครับเป็น quest ที่ไม่ต้องทำอะไรเลยแต่ได้เพชรนะฮะ ตอนนี้ก็ไม่มี sub story แล้วเดี๋ยวลองเล่น multiplayer ดูนะครับ เล่นผ่านไลน์ได้ด้วยนะฮะ และอันนี้ก็ อันนี้เดี๋ยวนะ คือพอเราเลือกโหมดเข้ามาเนี่ยไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือว่าเล่นกับขาจรเนี่ยก็ต้องเลือกด่านที่เราจะเล่นอยู่ดีนะฮะซึ่งด่านรู้สึกก็จะมีการปรับให้มันเป็นคนละประเภทกับลุยในเรื่องตามปกตินะครับ ก็ลองมาเล่นกันเองดูนะครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นเพื่อนนะฮะ ก็จัดธงจัดทีมอะไรได้ แต่ว่า อันนี้ให้เลือกห้องครับก็จะมีบอกอยู่ว่า ห้องเนี่ย จะไปลุยด่านไหนกันนะครับอันนี้ก็คือ chapter 4 ด่าน 2 นะครับอันนี้เปิดรับคนอยู่ 2-4 นะครับ เพราะนั้นก็ถ้าเกิดว่าไม่มีเพื่อนเล่นแนะนำว่าให้มาอันนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นขาจรนะเด็อันนี้จะเป็นกับเพื่อนนะเด็มันก็เลยมีให้เลือก นะครับเอาเป็นว่าเล่นอันล่างแล้วกันถ้าไม่มีเพื่อนนะ นี่คือ quest นะครับส่วนอันนี้ข่าวสารไปแล้วเนาะอันนี้ก็เป็น mission นะครับ ก็มีภารกิจประจำวันด้วยหรือเปล่าไม่มีนะครับมีแค่ weekly คือประจำสัปดาห์นั่นเองนะครับมีเคลียร์ quest 10 ครั้งนะครับลง quest แบบ multiplayer อ่ะนะ3ครั้งนะครับอันนี้แบบง่ายอันนี้แบบน่าจะเป็นปานกลางหรือยากนะฮะ แล้วก็ผ่านทั้งหมดจะได้เพชรด้วย นะครับต่อมาอันนี้เป็น วิกินะครับก็คือเป็น อันแรกเป็นรายละเอียดของการ์ดที่เรามีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ emblem มาอันนี้เป็นเลือกคล้ายๆกับธงอ่ะ นะ แต่ว่าเลือกไปแล้วมันยังไงอ่ะ คือเหมือนกับว่าตอนนี้ผมมีตัวละครแค่ของทีมนี้ไงทีมเอ็นน้องแมวเนี่ย คิดว่าน่าจะได้โบนัสนะครับจากการเลือกธงกับทีมที่มันสอดคล้องกันใช่เลยนะฮะใช่เลยมีบอก status อยู่ครับ ตอนนี้ผมก็จะมีแค่โรงเรียนใช้คำว่าโรงเรียนแล้วกันนะโรงเรียนอันแรกอันเดียวนะฮะ ก็ถ้าเกิดผมสะสมครบนะครับก็จะทำให้ unit เนี่ยโจมตีแรงขึ้น 10% นะครับก็เรียกได้ว่าโหดโคตรเลย ต่อมานะฮะอันนี้ mini novel นะฮะเป็น ก็ novel อะ light novel อะนะครับแต่อันนี้เป็นมินิเลยสามารถเข้าไปดูได้ครับก็คือ ลองกดเข้ามาดูแล้วกันมันเลื่อนได้นะครับเนี่ยนะก็จะมีเนื้อหาให้อ่านใครที่ชอบ novel นะครับแล้วก็อ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ลองมาดู นะเนื้อเรื่องของเกมนี้กันนะครับซึ่งมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเชียว นี่คือ mini novel นะครับมีหลายเล่มให้อ่านนะฮะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นช่วง prologue จะเล่นซ้ำอีกครั้งก็ได้ให้เกมมันสอนนะครับ ก็อันนี้คือวิกินะครับส่วนอันนี้คือ message นะครับเป็นของขวัญที่เข้ามานั่นเองนะครับเกมนี้ไม่มีปุ่มรับทั้งหมดนะมีไหมไม่มีนะฮะอันนี้เป็นปุ่มลบข้อความลบ message ทิ้งทั้งหมดนะครับ ก็ต้องมาทยอยรับ สมมุติรับครบแล้วใช่ไหมก็เคลียร์ ให้มันไม่รกหูรกตาได้นะครับก็มารับกันเองแล้วกันนะถ้าผมรับนี่ใช้เวลานานแน่นอน ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวกโปรโมชั่นทั้งหลายแหล่กิจกรรมทั้งหลายแหล่ก็จะมีวิ่งอยู่ข้างล่างนะครับดูได้นะครับ ต่อมาเมนูด้านล่างบ้างนะครับอันแรกเป็น Home ก็คือหน้าจอนี้แหละ ต่อมาเป็น unit นะครับซึ่งมันสอนเราไปแล้ว4อันบน นะครับทวนกันอีกครั้งคืออันนี้จัดทีมอัปเกรดเลเวล ปลด limiter นะครับแล้วก็วิวัฒนาการนะครับส่วนอันนี้ยังไม่เปิดนะครับก็ต้องรอกันต่อไป ส่วนอันนี้วิกินะครับก็อันเดิมเลย4เมนูนี้เหมือนที่เรากดเข้ามาหน้าจอแรกสุดนะครับตรงเนี้ยอันเดียวกัน ต่อมาเป็น Unit List นะฮะก็คือตัวละครที่เรามีนะครับสามารถกดดูรายละเอียดได้นะครับไอของพวกนี้เป็นของที่ใช้เพิ่ม status นะครับที่เป็นรูปยาเนี่ย ส่วนนี้ก็เอาไว้ขายนะครับ เดี๋ยวไอเรื่องอัปเกรด status นะก็ เดี๋ยวกดให้ดูกันแล้วกัน เวลาเราจะอัปเกรดจะเห็นว่ามีหลอดบอกใช่ไหมครับว่าสามารถที่จะพัฒนาไปได้อีกเยอะแค่ไหนนะครับ เราก็สามารถเอาพวกยาเนี่ย มาเพิ่ม status ให้ได้เห็นไหม ก็เกมนี้จะมี status แค่3อย่างคือเลือดโจมตีแล้วก็ป้องกันแค่นั้นเองนะครับใช่ป้องกันหรือเปล่าไม่น่าใช่นะอะไรสักอย่างหนึ่ง ความเร็วหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะไม่รู้คืออะไรอันที่3นะครับอ่านไม่ออกตัวนี้ แต่อันบนคือเลือดอันที่2คือโจมตีนะครับ น่าจะเป็นความเร็วมั้งเพราะว่าเห็นมีนิดเดียวเองหลักร้อยนะฮะ อันสุดท้ายขายนะครับก็อย่าลืมถ้า unit เต็มนะครับหรือได้พวก coin นะครับพวกทองทองมาเนี่ยเอามาขายราคาดีนะฮะราคาดี จบแล้วนะครับ unit ก็มีเท่านี้นะครับไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก shop ร้านค้านะครับก็แหมเหมือนเกมทั่วไปเลย คืออันนี้คือซื้อคริสตัลนะครับ เพิ่มช่องเก็บ unit นะก็คือเดิมเริ่มต้นมาเนี่ยมันจะให้100ช่องโอ้เยอะเหมือนกันนะเยอะเหมือนกัน ก็ถ้าเกิดเต็มแล้วไม่รู้จะขายใครมีแต่ตัวเทพๆทั้งนั้นเลยก็มาเพิ่มสล็อตได้ที่นี่ ต่อมาคือเติม Energy ครับ Energy เกมนี้ก็ค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับก็สามารถเติมได้ถ้าเกิดว่าขี้เกียจรอเวลานะครับ อันต่อมากาจะป้องมันก็ พาเรามาเปิดแล้วรอบนึงใช่ไหมครับ แล้วก็มี10+1ผมคิดว่า อย่าเพิ่งเปิดดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวไปรับจดหมายให้ครบก่อนก็น่าจะได้เพชรถึง50แล้วก็มาเปิดนะครับส่วนอันล่างเป็น friend กาจะปองนะฮะก็คือใช้แต้มเพื่อนนั่นเอง ครั้งละ50นะครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ อันต่อมาเป็นเพื่อนนะครับก็รูปก็ชัดเจนแล้วครับอันนี้ก็คือชวนเพื่อนครับชวนผ่านไลน์ได้นะครับ แล้วก็อันนี้คือหาเพื่อนนะครับโดยใส่ ID นะครับเลขของผมสวยมากเลย100 102แล้วก็22นะฮะไม่ต้อง add มานะผมไม่ได้เล่นแล้วนะครับ ต่อมาเป็น friend list นะครับรายชื่อเพื่อน อันสุดท้ายก็คือ เพื่อนที่เขา add มาหาเรานะครับซึ่งยังไม่มีนะครับ อันสุดท้ายแล้วเป็นเมนู นะครับ เมนูของเกมนี้ก็ไม่ได้มีวุ่นวายอะไรมากมายนะ อันแรกนะครับเป็นเรื่องของ ข่าวสารนะครับ อันที่2 option นะฮะ ก็ปรับพวกเสียงได้อะไรได้นะครับ แล้วก็มี login bonus ให้ดูนะครับ Help นะครับ แนะนำการเล่น แล้วก็อันต่อมาเป็นเกี่ยวกับอันนี้นะครับ ที่เป็นรูปคนเนี่ย แฟ้มคนเนี่ย เกี่ยวกับ ID ของเรานะครับ อันแรกก็จะเป็นโปรไฟล์ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรได้นะครับ แล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยนี่คือเป็นเกี่ยวกับเงิน cash ที่เรามีนะครับ การใช้เงิน cash นะครับ อันสุดท้ายเป็นสถิตินะครับ การเล่นทั้งหมดนะครับ เช่นเลเวลเท่าไหร่ login มากี่ครั้งแล้ว แล้ว login อันนี้คือ login ต่อเนื่องนะ ต่อมานี่คือ login มาทั้งหมดกี่วันแล้วนะครับ มีเพื่อนเท่าไหร่ friend point friend point เท่าไหร่ มีตังค์เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ EXP รวมเท่าไหร่ คือมีบอกละเอียดยิบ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 เลยนะฮะ ต่อมาอันนี้ใครมีปัญหาครับ แจ้ง GM ที่เมนูนี้เลยนะครับ กรุณาเรียบเรียงเป็นภาษาญี่ปุ่นหรืออังกฤษเท่านั้นนะครับ เพื่อที่จะให้เขาช่วยแก้ไขปัญหาได้ อันต่อมาอันนี้ data no backup นะครับ อันนี้คือการย้าย ID นั่นเองนะครับ ก็กดเลยนะฮะ ก็จะมี 2 อันนะครับ ก็คืออันนี้อะไรเนี่ย อันนี้ต้องอันนี้นะฮะ data backup นะครับ ก็คือให้ sync กับทาง Google Plus นะฮะ ลองดูดิ ไหนๆก็ลองแล้วก็ลองเลยนะ ก็เลือก ID ของเราด้วยนะครับ ก็ไหนๆก็ sync แล้วนะ ก็ลอง test ให้ดูไปเลย ก็มีให้เลือกนะพวกนู่นนั่นนี่นะครับ ก็จริงๆก็กดยอมรับไปเลยก็ได้นะฮะท่านผู้ชมอาจจะมองไม่เห็นนะ โอเคมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ sync เรียบร้อยนะครับ ทีนี้อย่าลืมนะครับ เวลาเพื่อนๆเล่นครั้งแรกเนี่ย ก็ หน้าจอแรกสุดจำได้ไหมครับจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูต้นคลิปนะครับ จะมีเมนูอยู่ด้านขวาล่าง ด้านขวาล่างนะครับ เป็นเรื่องของการย้าย ID นะครับ ก็ทำแบบนี้แหละนะฮะคือ sync กับ Google Plus ก็เป็นอันจบเท่านั้นเอง นะ อันสุดท้ายแล้วเป็นเมนูอื่นๆนะครับไอ้พวกนี้ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ อันนี้คือจะเป็นพวก ข้อตกลงทั้งหลายแหล่ข้อกฎหมายอะไรของเขานะครับ ส่วนอันสุดท้ายนี้เป็นย้อนกลับไปที่หน้า title ลองกดดูเลย นี่ย้อนกลับมาหน้า title แล้วนะครับ เผื่อมันมีเมนูย้ายเครื่องให้เห็นไง ผมจะได้บอกทีเดียวเลย มีไหมเอ่ย เมนูย้ายเครื่องหายไปแล้วนะฮะ ปกติจะอยู่ตรงนี้นะฮะแหมน่าเสียดายจริง ๆ นะครับ ก็เอาเป็นว่าสำหรับเกม Innocent Bane เนี่ย ก็ขอรีวิวฉบับเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ รีวิวครบ 100% สำหรับเกมนี้นะครับ ยกเว้นระบบเดียวที่ยังไม่เปิดนะครับ ก็คือไม่รู้นะก็มันยังไม่เปิดนี่นะก็ยังไม่เปิดเกี่ยวกับการอัปเกรดตัวละครนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เกมหน้าจะเป็นเกมอะไรนั้นก็โปรดติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับ สรุปเกมนี้เลย โอเค สนุกดีเล่นเพลินๆภาพสวยนะครับ ก็ นั่นแหละที่อยากจะแนะนำนะฮะใครที่ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเกมก็ลองเล่นเกมนี้ดูได้นะครับ กราฟิกโอเค แล้วก็การเล่นไม่ได้วุ่นวายมากนักนะครับ ถึงไม่รู้ภาษาญี่ปุ่นก็เล่นเกมนี้ได้นะครับ ฟันธงโดยนาย Shorty Bluejova ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ